สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ช่อง Mindiary tarot เช่นเคยนะคะ ขอสวัสดีกับทุกคนด้วยที่ได้เจอคลิปนี้ของหมอไม้ค่ะ ในวันนี้นะคะหมอไม้มาทำคลิป random อีก อี พี หนึ่งนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเรามาดูกันนะว่า คนที่คุณคุยด้วยกันครั้งล่าสุดเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ การคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นการคุยกันผ่านทางออนไลน์ ทางแชทหรือการเจอกันนะคะ แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยการคุยกันของคุณกับเขาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อ่าเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ มาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะคะว่าตัวคุณนั้นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็แนวโน้มในความสัมพันธ์นะที่ผ่านมาของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรก Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะ อืม ใบนี้เนี่ยหมอมารู้สึกว่าความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานะค่อนค่อนข้างดีนะคะ เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอกันนะ ไม่ได้เจอกันบ่อยหรืออาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะ ในบางเคสนะ อ่า แต่เหมือนกับว่ามันค่อนข้างมีคำว่าอิสระในความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นทั้งได้คนคุยกันหรือคบกันแล้วก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า ต่างคนต่างค่อนข้างที่จะมี วุฒิภาวะการเติบโตนะ ในเรื่องของการเข้าใจความสัมพันธ์ความรักนะคะ ก็เลยทำให้จุดที่เป็นอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยทำให้ต่างคนต่างสบายใจนะคะทำเขาทำให้คุณเนี่ยรู้สึก สบายใจนะในความสัมพันธ์นะคะ อืม เนี่ยเห็นไหมคะ Judgment คือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณกับเขานะคะ คือต่างคนต่างให้ความสำคัญกันนะ แต่จะไม่ผูกมัดกัน เหมือนกับว่า เวลาที่คุณจะไปไหนหรือเขาไปไหนทำอะไรเนี่ย ก็จะคอยอัปเดตกันนะคะ อืม จะคอยอัปเดตกัน แต่ก็จะไม่ได้เป็นการที่จะต้องตีกรอบ หรือว่าห้ามไปที่นั่นที่นี่ หรือเวลาไปที่ไหนก็มีความรู้สึกไม่ไว้ใจหรือหวาดระแวงอะ่ะ จะไม่เกิดแบบนี้ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ต่างคนต่างค่อนข้างที่จะ มันเหมือนกับทั้งเรียนรู้อะทั้งเรียนรู้ในธรรมชาติของตัวคุณ และคุณก็เรียนรู้ในธรรมชาติของตัวเขาไปด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ว้าว สิบถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานี่คือแบบ โมมารู้สึกว่าคุณ รักกันนะ รักกันมากนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนในตอนนี้ แต่ความรู้สึกข้างในคุณกับความรู้สึกข้างในเขาเนี่ย มัน มันเหมือนกับมีสายใยเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือบ่งบอกได้ด้วยนะว่าต่อให้ช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรือเจอกันกับคุณนั้นนะ มันเหมือนกับ ก็ทำให้รู้สึกคิดถึงกันเสมอนะคะ จากจุดที่คุณกับเขาเคยมีเวลาอยู่ด้วยกัน เคยคุยกันนั่นแหละนะคะ อ๋อ สิบไม้เท้า บางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะทางจริงๆนะคะ อาจจะเป็นระยะทางส่วนหนึ่งหรือบางส่วนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ อ่ะ เวลาในการที่จะได้มาเจอกันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ก็ต้อง เรียกได้ว่าต้องคอยมีแผนมีนัดอะนะ ในการที่จะเจอกันคุยกันในแต่ละครั้งแต่ละช่วงไปนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าต่อให้มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นปัจจัยภายนอกนะ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะ ในด้านความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเลยนะ เพราะหน้าไพ่จากที่เห็นเนี่ยคือ คุณค่อนข้างมีความสุขดีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เพราะว่า สิ่งที่คุณกับเขาเนี่ย แชร์หรือว่าดำเนินความสัมพันธ์ไปอยู่นั้นมันเป็นแบบ ประคับประคองกันนะคะ อืม ประคับประคองกันไปเนี่ย แล้วก็ The Wheel of Fortune มานะคะ มันมีในเรื่องของการ เรียนรู้เข้าใจนะคะ ในความแตกต่างของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ แม้ว่าจะมีเรื่องที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ลงตัวกันนั่นเองนะคะ อืม คือ หน้าไพ่เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเป็น destiny นะ มันเป็นโชคชะตาค่ะ ที่คุณกับเขาได้มาเจอกัน ได้มารักกันนะคะ อืม มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ รู้สึก ตามหามานานหรือใฝ่หามานานนะคะ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ว่า คุณไปตามหาใครเยอะแยะมากมายนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ก่อนที่คุณจะเจอกับเขาคนเนี้ย มันเหมือนกับ คุณ คุณจินตนาการนะคะว่า ถ้าคุณได้เจอความรักที่ดีมันมันจะเป็นยังไง มันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วมันก็ออกมาในรูปแบบในคนคนนี้ค่ะ ที่คุณกำลังคุยอยู่นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเจอกันหรือคุยกันครั้งล่าสุดของคุณกับเขาเนี่ย เขามีความรู้สึกนึกคิดกับอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ ครั้งล่าสุดที่เขาได้คุยกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ว้าว หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงว่า เขานะคะมีความรู้สึกที่ อยากจะมอบความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณมากขึ้นแน่นอนในอนาคตนะคะ มัน มันเหมือนกับว่า เขารู้สึกเลยอะว่าเขาได้เจอคนที่ใช่เลยนะ เหมือนกันกับคุณนะคะ เขามองว่านี่คือ โอกาสครั้งใหม่ทางความรักที่สำคัญกับเขามากๆนะคะ ที่อยากจะทำมันให้ดีที่สุดนะ ไม่รู้ว่าครั้งล่าสุดคุณกับเขาได้คุยกันแบบไหนอะไรยังไงนะ แต่มันทำให้เขารู้สึกว่า เขา เขาจะไม่ ไม่ตามหาใครอีกแล้ว หรือไม่รู้สึกว่าจะต้องไปเจอผู้ใดอีกแล้วนะคะ เขารู้สึกเลยว่าเขาได้เจอคนที่ใช่จริงๆนะ แล้วเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้มันดีมากขึ้นนะ เพื่อความรักของคุณกับเขานะคะ เก้าดาบใบนี้เหมือนกับว่า คุณทำให้เขานึกถึง ในอดีตก่อนหน้านั้นที่เขาอาจจะเคยผิดหวังทางความรักเสียใจแต่อย่างใดมาก็ตามนะคะ เหมือนณวันนี้ตอนนี้คุณทำให้เขาได้รู้ซึ้งได้เข้าใจแล้วนะคะ ว่าการที่จะต้องผ่านพบเจอคนที่ไม่ใช่กับการที่ได้มาเจอคนที่ใช่นั้นมันรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ความเจ็บปวดบางอย่างเนี่ยมัน มันได้กลายเป็นอดีตไปจริงๆนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งที่จะเงยหน้าขึ้นมาและเข้าใจ กับ ในบางสถานการณ์บางครั้งนะคะ ที่จะต้องเจอความผิดหวัง เจอการท้อแท้ เจอการไม่สมหวังในเรื่องของความรักมาเพราะอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ยังไม่เจอคนที่ใช่ อาจจะเป็นเพราะ เขาต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างจากณความสัมพันธ์นั้น แล้วก็ไม่ได้ลงเอยกันกับคนที่ใช่ของเขาจริงๆนะคะ เพราะคุณก็คือคนที่ใช่ของเขาจริงๆนั่นเอง เห็นไหมคะ อดีตความรักของเขาก็เหมือนกับอีกาสีดำอะที่ล่องลอยมาเนี่ย เจ็ดแปดตัวนะคะ เออ แล้วคุณเนี่ยก็เข้ามาเหมือนกับเป็นเหมือนนกอินทรีหรือเหยี่ยวสีขาวนะ ที่เป็นส่องแสงเข้ามา ในตัวสุดท้ายที่บินเข้ามาในชีวิตอะ เขารู้สึกแบบ ยังไงอะ มุมมองได้ถึงคำอะไรนะ รถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ ที่เข้ามา ใน จังหวะชีวิตของเขานะคะ อืม หกไม้เท้า ไพ่ Victory นะคะ ใบนี้เนี่ยคือ เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้จะต้อง สำเร็จ นะ หรือไปถึงจุดมุ่งหมายชัยชนะที่เขาวางเป้าหมายไว้แน่นอนเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีการวางแผนอนาคตของคุณกับเขาไว้แล้วล่วงหน้านะคะ ว่าอยากจะให้เป็นอย่างไรอย่างไร แล้วเขาก็กำลังทำมันอยู่นะ และยิ่งอยู่ในความสัมพันธ์กันไปนะตอนนี้เนี่ย ความที่คุณดีกับเขาใจดีความ nice นะคะ มันผลักดันให้เขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจนะคะ ที่จะ ทำสิ่งต่างๆให้มันดีที่สุดนะ แล้วก็เพื่ออนาคตของคุณกับเขานะคะ อืม เด็กถือถ้วยนะ โอ้ คนคนนี้เนี่ย เขามีการจินตนาการด้วยนะ ว่าแบบถ้าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันแล้วในที่สุดเนี่ย อยากจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เออ หรืออาจจะเป็นแผนเร็วๆนี้ก็ได้ที่เขาอยากจะทำมันกับคุณนะ บางคนเขาอาจจะเริ่มวางแผนในการไปเที่ยวตากอากาศกับคุณนะ ไปทะเล พาคุณไป ไปเหมือนกับว่าไปทริปอะ ไปทริปออกต่างจังหวัดนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติด้วยกันกับคุณนะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นจินตนาการวางแผนเกี่ยวกับการได้อยู่ด้วยกันกับคุณในอนาคตนะ อยากจะมีลูกสักกี่คนนะคะ หรืออาจจะอยาก เลี้ยงสัตว์อะไรบางอย่างด้วยกันก็ได้นะคะ เออ เรียกได้ว่ามี มีแบบแผน มีจินตนาการเกี่ยวกับคุณที่แบบมีความน่ารักอะ มีความ มีความตื่นเต้น มีการเฝ้ารอนะเขาเนี่ย ที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ โอ้ The High Priestess นะคะ ใบนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ เออ ไม่รู้อะไรทำไม แต่ตัวเขามีความรู้สึกที่ special กับคุณมากๆ รู้สึกคุณมีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างที่แบบมีผลต่อแรงดึงดูดใจของเขาอะ เออ ไม่ว่าคุณจะมีการพูดรูปร่างท่าทางไงก็แล้วแต่นะ ในสายตาเขาคือคุณเป็นคนที่แบบสวยหล่อ perfect มากนะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากอะไม่ว่าจะทำอะไรนะ อืม สามไม้เท้านะคะ ครั้งล่าสุดที่คุณได้คุยกับเขาเนี่ย เขาเฝ้ารอเลยนะ เขาเฝ้ารอวันที่คุณกับเขาจะได้พบเจอกันนะ อ่า ได้มีถึงวันที่นัดเดทนัดแพลนกันไว้ก็ได้นะคะ เออ เขาเฝ้ารอเสมอเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย เขาก็รู้สึกตื่นเต้นนะ หรือตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะแบบได้พบเจอกับคุณน่ะ อืม The Moon นะคะ บางครั้งเขาก็มีความ มันเป็นความเหงาที่รู้สึกเสียดายอะที่ยังไม่ได้อยู่ใกล้คุณนะคะ ณ ตอนเวลาที่เขาอยู่คนเดียวในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ห้องเขาเนี่ยมันอาจจะมีช่องหน้าต่างนะที่มองเห็นภาพได้มุมกว้างอะ อ่ะ อ่ะ เขาอาจจะอยู่บนตึกสูงๆนะ เป็นคอนโดหรือว่าอาจจะอยู่ในห้องบ้านที่แบบหน้าต่างค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่ก็ได้นะ แล้วตอนกลางคืนเขาก็อาจจะชอบมองท้องฟ้าเวลาที่คิดถึงคุณนะคะ หรือเนี่ยเวลาที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างช่วงตอนนอนน่ะ เขาแบบเขามีความคิดถึงคุณมากนะคะ บางคนเนี่ยอย่างที่บอกมีในเรื่องของระยะทางในเรื่องของระยะเวลาที่มีความห่างกันเป็นบางช่วงนะคะ เขารู้สึกแบบเสียดายที่มันมีในเรื่องของระยะทางในเรื่องของความห่างตรงนี้เข้ามา เขาอยากจะทำให้มันยิ่งเข้ามากระชั้นใกล้ชิดกับคุณได้มากขึ้นนะ ในอนาคตนะคะ ให้ตกขออภัยนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ อ่ะ ปรับกล้องใหม่ โอเค มาดูกันต่อเลยนะคะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วยเนี่ยเขา ความรู้สึกในคิดเขานะคะ เขามีความต้องการที่อยากจะพาคุณไปอยู่กับเขาอะ โดยเร็วที่สุดเลยนะ ต้องใช้คำว่าโดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วเขาก็กำลังทำมันอยู่นะ หมอไม้รู้สึกแบบนั้นนะคะ บางครั้งเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ด้วยการที่เขาต้องไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างตัว นะคะ การทำให้ตัวเองมั่นคง หรืออาจจะติดในเรื่องของภารกิจการงานต่างๆ แต่ล้วนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้นะคือ ผลกำไร นะ หรือก้อนเงินใหญ่ๆที่ทำให้เขาแบบ สามารถเก็บเงินได้มากขึ้นน่ะ เออ หรือมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น แล้วถ้าเขายิ่งมีเสถียรภาพทางการเงินน่ะ มันก็ยิ่งที่จะเป็นศักยภาพค่ะ ในการที่จะ มานำพาคุณไปอยู่กับเขานั่นเองนะคะ โอ้ Eight of Swords นะคะ ณ เวลาตอนนี้เนี่ยไม่มีสิ่งใดอื่นเลยนะที่เขาจะคิดถึงคุณ นะคะ คือ นะพลังงานตอนนี้ที่คุณได้ดูคลิปนะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ แล้วก็เขาไม่คิดเรื่องอื่นเลยอะนะ มันอาจจะมีเรื่องอื่นแหละที่รายล้อรายรอบหัวเขาที่เขาจะต้องคิดแก้ไขปัญหาจัดการต่างๆนานา แต่เขาวางไว้อะ เขาวางมันไว้อยู่ แล้วเขาณตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในห่วงช่วงเวลาที่แบบ คิดถึงคุณมากนะคะ อืม Eight of Swords เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมี มันมีความคิดเกี่ยวกับคุณที่เขาอยากจะทำบางอย่างนะคะ ให้มัน เหมือนกับเป็นรูปธรรมมากขึ้น หรือมันชัดเจนมากขึ้น นะ เขากำลังประมวลผลคิดหาวิถีทางหรือแบบ กำลังวางแผนนี่แหละนะคะ อืม บางคนเนี่ย บางเคสนะ ในคลิป random นี้คุณอาจจะ ได้รับเซอร์ไพรส์ดีๆอะไรจากเขาเร็วๆนี้ได้นะ เออ เป็นในเรื่องของ การกระทำที่เขาคิดวางแผนมามาไว้แล้วนะคะ อืม อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบทางคำพูดนะ เออ แบบพูดเรื่องอนาคตบางอย่างที่สำคัญกับคุณนะ หรืออาจจะเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณก็ได้นะคะ อาจจะมอบสิ่งบางอย่าง ที่เขาตั้งใจนะ ซื้อมาให้คุณอะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็มี Queen of Wands นะคะ พลังงานเขาเนี่ย อืม ต้องใช้คำว่าแบบ ยิ่งกว่าคลั่งรักเลยนะ <laughs> นะ คือคนคนนี้เนี่ยเขามีความพราว ในความรักครั้งนี้ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในการที่ได้คุณ มาเป็นคนคุยหรือแบบมาคบกันนะคะ เขาเขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนเก่งมากนะ เหมือนกับเพื่อนๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วอะ อืม ดูแลตัวเองได้ดี ไม่ใช่แค่แบบเป็นคนเก่งฉลาด ดูแลตัวเองดีมีเสน่ห์ แต่คุณก็เป็นคนที่แบบ มีจิตใจที่ เข้าใจต่อสิ่งต่างๆ อย่างมีเมตตาและมีคุณธรรมด้วยนะ เออ เขารู้สึกมองคุณเป็นแบบนั้นนะคะ อืม อ่า ทีนี้หมอมายจะเปิดไพ่ Romance Angel ปิดท้ายนะคะ This could be the one นะคะ Healing Family Issue นะคะ Medial Force นะคะ แล้วก็ Reconciliation ค่ะ ในส่วนของไพ่ Romance Angel นะ เขาออกมาบอกว่า ณ ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงได้มากว่า คนที่คุณนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณแน่นอนนะคะ มันไม่ใช่แค่คุณที่จะรู้สึกแบบนั้น ตัวเขาเองก็จะรู้สึก เสมอเหมือนเดียวกันกับคุณนะคะ ว่าการที่ได้มาคุยกันได้มาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มันต่างคนต่างมีความรู้สึกที่มันลงตัวกันดีนะคะ มีความ เข้าใจต่อกันน่ะนะ แม้ในบางเรื่องมันจะมีจุดที่แตกต่างไปบ้างในความตัวคุณหรือความเป็นตัวเขา แต่มันดูเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่ก็สามารถที่จะพูดคุยกันนะคะ ด้วยความเข้าใจกันเสมอๆนะคะ แล้วก็มี Healing Family Issue นะคะ Your love life benefit as you forgive your parent เนี่ย มัวรู้สึกว่าครอบครัวคุณและครอบครัวเขาเนี่ย ต่างจะพออกพอใจนะ หรือมีความรู้สึกชอบพอในคนของคุณ และ เอ่อครอบครัวเขาก็จะมีความพึงพอใจในความเป็นตัวตนของคุณเหมือนกัน คือเรียกได้ว่า ความสัมพันธ์ครอบครัวคุณกับเขาอาจจะไฟเขียวอะเออ แล้วก็ เออดู ดูแบบ ดูถูกชะตานะคะ กับคนคนนี้ของคุณนะ อืม อีกทั้ง ดูเหมือนว่าการคุยของคุณกับเขานะ ในหลายๆช่วงหลายๆครั้งเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยมัน มันมาฮีลซึ่งกันและกันนะ ในบางคำพูดที่ได้รับต่อกันนะคะ เออ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะความรู้สึกที่แบบ บางเรื่องที่ไม่สามารถพูดคุยกับคนในครอบครัวได้อะเออ มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวบางเรื่องไง แต่คุณสามารถที่จะ พึ่งพาเขาบอกเขาได้ เหมือนกับเขาเป็นคน หนึ่งที่สำคัญในชีวิตไปแล้วนะตอนเนี้ย เป็น เป็นเสมอเหมือนกับคนในครอบครัวของคุณก็ได้อะแต่เขาจะเป็นคนที่คุณ สามารถที่จะบอกเล่า ในความอ่อนแอ ความเปราะบางในบางช่วงเวลาของคุณได้ หรือสิ่งที่คุณทำผิดพลาดได้นะคะ เขาจะ เหมือนเขาจะเป็นคนที่รับฟังคุณได้ดี แล้วก็ สามารถที่จะมีคำพูดอะ ฮิลคุณได้นะคะ อืม ตัวคุณเองก็เหมือนกันนะ ตรงจุดตรงนี้คุณก็จะ เป็นสิ่งเหล่านี้ให้กับเขาได้เหมือนกัน เขาอาจจะมีบางจุดบางเรื่องที่แบบไม่สามารถเปิดใจหรือพูดคุยกับใครได้ จนเขามาเจอกับคุณนะ เออ เขาสามารถที่จะแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงอะ ในจิตใต้สำนึกให้กับคุณได้นะ ตัวตนที่แท้จริงบางครั้งทางจิตใต้สำนึกไม่ได้สวยงาม มันอาจจะไม่ได้ดีมากนัก มันอาจจะเป็นความอ่อนไหว เป็นความอ่อนแอ นะคะ เป็นความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างก็ได้นะ จากภายนอกการใช้ชีวิตปกติของเขาอาจจะเป็นคนที่มั่นใจมากนะ หนึ่งเหรียญนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ต้องมีใครมา ให้เขาพึ่งพา ต้องมาไกด์ไลน์บอกเขานะคะ แต่บางสถานการณ์บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีใน part บางความรู้สึกที่เกิดขึ้น ที่เขารู้สึก ไม่เสถียรในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะแต่คุณอะเป็นคนที่เข้ามาทำให้เขารู้สึกแบบ ได้รับการปลอบประโลมนะคะ ได้รับความอ่อนโยนจากคุณ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบ สั่นไหว อ่อนไหว หวั่นไหว น้อยลงนะคะ ในจิตใจบางครั้งอารมณ์ของเขาที่มันไม่มั่นคงอะนะ โอเค ทีนี้มา make the effort นะคะ Great love is worth taking นะคะ The step your guide to take นะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะว่า ความรักที่ดีนะ คือเหมือนกับว่า คุณเข้ามาทำให้เขาเนี่ยได้รู้ได้เห็นว่าการได้รักถูกคนและได้รับความรักที่ดีมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาก็พร้อมนะที่จะปรับเปลี่ยนหรือแสดงออกทางความรักมากขึ้น เพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเนี่ย จริงจังกับคุณมาก หรือคุณมีความสำคัญต่อใจของเขามากนะคะ ทีนี้มา reconciliation นะ someone from your past is returning to your life นะคะ มองมาเห็นเนี่ยว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมันต่างมา support ซึ่งกันและกันน่ะคอยก้วนหนุนเกื้อหนุนกันอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความผูกพัน มันมีสายใยเป็นจุดเชื่อมโยงกันนะคะ มันเหมือนกับเป็นคู่ทางจิตวิญญาณที่ได้มาเจอกันเลยนะคะสำหรับคลิป random คลิปนี้นะคะ มันคลับคล้ายคลับคาแล้วเป็นไปได้สูงมากว่าแบบ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณในอดีตชาตินะ ที่ได้มาเจอกันนะคะแล้วก็ได้มามีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิป random ในวันนี้นะคะว่า ครั้งล่าสุดที่คุณได้คุยกับเขาเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ